สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปอบอกหรือสอนวิธีการ ทำให้ โปรแกรมขุด โปรแกรม mining ที่เราใช้ รันเองเวลา เวลาเครื่องเปิดขึ้นมา แล้วก็ให้มันทำงานเอง โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดมัน อันนี้เดี๋ยวจะมาทำสองอย่างนะ เดี๋ยวจะทำเป็นของ อที่แบบ แบบ วี จี เอ แบบที่ใช้การ์ดจอขุดอะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งจะได้มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มฮาร์ดดิสก์ อ่า Hpool Shy อะไรเงี้ย เอ่อเดี๋ยวจะทำรวบกันในคลิปเดียวไปเลย เดี๋ยวก็จะเอาไปโพสต์ทั้งสองกลุ่มเลย จะจะได้เข้าใจกัน ทั้งคู่เลยทีเดียวนะ อ่า เอาเป็น ของ วี จี เอ ก่อนแล้วกันของการ์ดจอก่อนนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ อ่า คือทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วล่ะอ่าที่เป็นไฟล์ เป็นเนี่ย bat ไฟล์ของโปรแกรม mining อ่ะ อ่า ก็อย่างเช่นอย่างนี้ เนี่ยผมใช้ T-Rex นะ อ่าผม เนี่ยผมสร้างไว้เป็น mining ของผมเป็น sand dot bat อ่าเนี่ยชื่อ sand แค่ตั้งชื่อไว้เฉยไม่มีอะไรหรอก ก็ ก็เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะรันทำไมปิด edit ครับ เพื่อนๆก็ edit นะ แล้วก็สร้าง wallet เนี่ย ใส่ wallet ใส่อะไรก็ ตั้งชื่อก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็เซฟไป เซฟแล้วก็ปิดไป แล้วก็เพื่อนๆก็อย่างนี้นะครับ สร้าง shortcut ขึ้นมา อ่า set to set to ก็ได้ set to desktop เลยก็ได้ปุ๊บ เนี่ย แล้วมันก็จะมีไฟล์ shortcut ออกมาบน desktop อย่างนี้นะ ปุ๊บ เรา เราจะใช้ไฟล์นี้ ไฟล์ shortcut แล้วก็พับ พับหน้าต่างนั้นไปก่อน ไฟล์ shortcut อันนี้ อันนี้อะไร ไม่เกี่ยว เก็บไป อ่า อันนี้เป็นไฟล์ shortcut นะครับ ที่สร้างมา แล้วก็ ถามว่าทำยังไงให้มันรันเองเวลา restart คอมหรือเวลาเครื่องมันเปิดขึ้นมา ก็ทำอย่างนี้นะครับ เอ่อ กด เปิด เปิด เปิดหน้าต่างรันขึ้นมานะครับ โดยการกดปุ่ม Windows กด Windows ค้างไว้ แล้วกด R ก็จะมีหน้าต่างรันขึ้นมาอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็เราต้องเปิดโฟลเดอร์ Startup ขึ้นมาด้วย ก็คือว่าเราจะมาสั่งเปิด Startup ในหน้าต่างรันนี่แหละ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนจำไม่ได้ อ่า เนี่ย คือต้องพิมพ์ตามนี้นะครับ เนี่ย กดปุ่ม Windows R เปิดหน้าต่างรันขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ เนี่ย shell แล้วก็ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ colon เหรอ จำไม่ได้แล้ว เรียนมานานแล้ว ลืม เนี่ย ไอจุดจุดสองจุดเนี่ย พิมพ์ shell เนี่ยครับ แล้วก็ไม่ต้องเว้นวรรคนะ ติดกันเลย แล้วก็ startup คำว่า startup แล้วก็ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงเนี้ยไว้ให้ใน description ด้วย เพื่อนๆก็ copy แล้วก็วางเอาก็ได้ ไม่ต้องพิมพ์ ก็เนี่ย copy ไปนะ ปึ๊บ แล้วก็วางในนี้ ปึ๊บ กดโอเคหรือกด enter กดโอเค ปึ๊บ เราก็จะได้หน้าต่าง Startup ขึ้นมา มันจะถ้าของบางคนก็น่าจะว่างๆอ่ะ ไม่มีอะไร แต่อันเนี้ยผมแบบผมสั่งรันโปรแกรมไว้ไง เป็นไอ้นี่แหละ อันเนี้ย เนี่ย คือไอ้สองอันเนี้ย เอาไว้โชว์ โชว์การทำงานของ ซี พี ยู กับการ์ดจอ มันก็เลยมีอันนี้ขึ้นมา อ่ะ เนี่ยครับ มาเพื่อเพื่อนๆได้หน้าต่าง Startup ขึ้นมาแล้วนะ เพื่อนๆก็เอาอันเนี้ยคือเป็น shortcut ที่เราสร้างกันไว้เมื่อกี้ จะกด Copy ก็ได้ กด Copy แล้วกันนะ ไฟล์ก็ shortcut ก็ยังอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เอามาวางไว้ในนี้ Paste ปุ๊บ เท่านี้เลยครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้ว ทางฝั่ง จี พี ยู เสร็จแล้วครับ คือเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เวลาเรา restart เครื่องหรือเครื่องเปิดขึ้นมา ทีเนี้ยมันก็จะรันขึ้นมา มันก็จะรันโปรแกรมขุดขึ้นมาเองแบบนี้เลย พอ boot Windows เสร็จปุ๊บ มันก็จะรันขึ้นมาอย่างนี้ เอ่อ อันนี้ผมแค่เปิดให้ดูเฉยๆนะ มันขุดไม่ได้อะเพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้ใส่การ์ดจออยู่ เนี่ยใส่ จี ที สองหนึ่งศูนย์ อยู่เนี่ย ขุดไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อ ผมเอาไปเสียบลง rig หมดแล้วการ์ดจอตัวใหญ่ๆ เครื่องนี้เอาไว้แค่เปิด YouTube ดู นั่งเทรดแค่นั้นเอง นี่นะครับ เนี่ย อันนี้คือเสร็จแล้ว ก็คือปิดไปเลย โอเคนะครับ เข้าใจนะ แล้วก็ของฝั่ง วี จี เอ จบแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นฝั่งของ Hard Disk ชายพู Hpool ก็ของฝั่งชายพูผมจะทำใน Hpool เลยเลยกัน ทางชายก็เหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกันคำเหมือนกับ Hpool เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำ Hpool ให้ดูนะ ก่อนอื่นก็ เออ โอ้โอ้กดผิด ก่อนอื่นก็เอ่อสร้างนะครับ สร้างกด new ปุ๊บ แล้วก็สร้างเป็น text ก็ได้ จะเป็น text หรือว่าเป็นเอ่อ notepad ก็ได้ ยังไงก็ได้ สร้างขึ้นมานะ สร้าง text ขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย อ่ะ อันนี้ผมสร้างขึ้นมาไว้แล้ว ก็อันนี้นะเนี่ยฝั่ง Hpool autorun อ่า เป็นตัวนี้ เป็นคำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ให้ใน description เหมือนกัน เพื่อนเพื่อนก็ไป copy แล้วก็วางเอาได้เลย อ่า คราวนี้มันจะมาอธิบายแล้ว อ่า สมมุติว่าผมสร้างขึ้นมาแล้วนะ เป็นอันนี้ แล้วก็ผมใส่คำสั่งลงไป อ่า ผมพิมพ์คำสั่งลงไปแบบนี้นะ start อันนี้คือคำสั่ง run start ตรงนี้ก็เป็นคำสั่ง อ่า อะไรอะ เหมือน ไม่แน่ใจอะน่าจะเป็นคำสั่งแบบเปิดเปิด ซี เอ็ม ดี หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนตรงนี้ timeout นะครับ เอ่อ timeout เว้นวรรค slash t แล้วก็เว้นวรรคอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเอ่อใส่แนะนำให้ใส่ไปสัก สามสิบ ก็ได้นะครับ เป็นหน่วยเป็นวิเป็นวินาทีนะ ตรงนี้จะเป็น cooldown เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ cooldown เขาดาวเขาดาวนับถอยหลังในการรันโปรแกรม ก็สตาร์ตตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือนับถอยหลัง สามสิบ วิ เพื่อนจะเอากี่วิก็ใส่ไปก็ได้ เป็นเป็นหน่วยเป็นวินาทีนะ แล้วก็บรรทัดต่อไปเป็น start เนี่ยเราก็พิมพ์ start ลงไปเว้นวรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็เอ่อทีนี้เราจะรันอะไรล่ะ เราจะรันอะไรปุ๊บ ก็เดี๋ยวพับลงไปก่อนนะ คือถ้าจะรัน hpool นะครับ เอ่อไฟล์ไฟล์ไฟล์เนี่ยเอ่อเนี่ยไฟล์ hpool เพื่อนอยู่ที่ไหนนะ เพื่อนก็เปิดเข้าไปนะ แล้วก็ดูตรงนี้ เนี่ยเราจะรันอันนี้ใช่ไหมมันเป็นโปรแกรมสั่งขุด hpool เนี่ยปุ๊บ ปิดไปก่อน แล้วก็ copy ไปนะ copy ให้หมดไปเลยนะ รวมถึง dot dot exe ตรงนี้ด้วยนะ นามมันเป็น dot นามสกุลไฟล์เนี่ย copy ไปตรงนี้เลยนะ copy ไปให้หมดปุ๊บ แล้วก็เอาไปใส่ เอาไปใส่ไว้ใน นี่ ในใน text ที่เราสร้างแล้วเขียนคำสั่งขึ้นมา แล้วก็กด Ctrl C ไอ้ Ctrl V กดวางไปเลยนี่นะ เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะ เว้นวรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็กดไฟล์ save ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาคลิกขวา rename นะ แล้วเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรง dot dot txt เนี่ย ที่เป็น dot text เนี่ยครับ ให้เป็น bat file เปลี่ยนให้เป็น bat file ให้มันให้มันรันได้ ก็คือ b เป็น dot bat เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนนามสกุลมันให้เป็น bat แล้วกด enter เลยครับ โอเค ปุ๊บ ทีเนี้ยเห็นไหมมันเป็น bat file แล้ว เอาเออ ช่างมันเถอะ มันเป็น bat file แล้วนะ เป็น dot bat แล้ว เนี่ย เวลาเราดับเบิลคลิกไปปุ๊บ มันจะรัน เห็นปะแล้วมันก็ อ่า เดี๋ยวลองดูก็ได้ ดูดูดูมันนับถอยหลังเสร็จนะ เออ ไม่น่าตั้งไว้ สามสิบ วิเลย เสียเวลา คลิปยืดเยื้อ อ่ะ รอไปแล้วกัน อ่ะ เออ ไม่ใช่ดิ ขอโทษที ขอโทษที ผมพลาดแล้ว คือลืมบอกไปว่าต้อง copy เนี่ย copy ไอ้ bat file ที่เราสร้างไว้เนี่ย เอาไปใส่ในนี้ เอ้ย ไม่ใช่ เออ เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับ เอามาใส่ไว้ในเนี่ย ในที่อยู่เนี้ย ในที่อยู่เดียวกับไอ้ Hpool Mining ที่เราจะรันอ่ะ อ่า เรา copy แล้วก็เอามาวางไว้ในนี้ อันนี้ผม copy มาแล้วอ่ะ ผม ผม ผมสร้างไว้อยู่แล้วแหละ นี่คือตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อไว้ใหม่ว่า auto run อ่ะ เดี๋ยวกด edit ให้ดู เอา เอา เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ เอาใหม่เลยก็ได้ อ่ะ อันเนี้ย อ่ะ ลากเข้ามาเลย อ่ะ เป็นศูนย์สองตัวที่สร้างใหม่เมื่อกี้นะครับ อ่ะ กด edit ให้ดูใหม่นะ นี่ เดี๋ยวผมลดให้มันเหลือแค่ ห้า วิพอนะ แล้วก็ save อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูว่า แล้วก็ ลอง ลองกด run ดูก่อนทีนึงก็ได้นะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ อันนี้คือมัน มันรันแล้วนะ ถ้าเราตอบ yes ปุ๊บ มันก็จะรันขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าทีเนี้ย Hpool มันติดปัญหาเรื่องนี้แหละ อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเนี่ย เวลามันสั่งรันโปรแกรมปุ๊บ มันต้องตอบ no ตอบ yes ใช่ไหม เราต้องเข้าไปปิด เข้าไปปิด security ก่อนนะครับ ก็คือว่าเข้า แล้วก็ control panel ก็ได้ เนี่ย ไม่รู้นะ คนอื่นจะเข้ายังไงก็ได้นะ แต่ผมชอบเข้าทาง control panel เนี่ย แล้วก็กดมาที่ security ไอ้เนี่ย system and security คลิกไว้เลย แล้วก็เนี่ยตรงธงเนี่ย security and อะไรเนี่ย เอ่อ อะไร อะไร อะไรเนี่ยแหละ my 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 ten อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก อ่า แล้วก็กดตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดตรงเนี้ย ตรงโล่เนี่ย change แล้วก็อันเนี้ยนะครับ ปรับ ปรับลงมาข้างล่างสุดเลย เนี่ย แล้วมัน พอเราปรับลงมาข้างล่างสุดแล้วปุ๊บ เวลาเรารันโปรแกรม มัน มันจะไม่ถามให้เราตอบ มันจะไม่ มันจะไม่ขึ้นถามให้ตอบ yes ตอบ no อ่า ลอง ลองดูใหม่นะ ปึ๊บ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้รันแล้วนะ ปึ๊บ ตอนนี้ อ่ะ ตอนนี้ bat file เราใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้นะ เราก็ bat file อันนี้ แล้วก็คลิกขวาที่ bat file แล้วก็ shortcut เหมือนเดิมครับ เหมือนกับฝั่ง จี พี ยู เมื่อกี้เลย เราก็เอา shortcut อันเนี้ยนะ เนี่ย เราได้ shortcut มาแล้ว แล้วก็เราก็เปิด เราก็เปิดเอา shortcut อันเนี้ยนะครับ Copy แล้วก็เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ Startup เหมือนกับของ จี พี ยู เลย เนี่ย paste วางลงไปแค่นี้ แล้วเดี๋ยวพอเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะมาสั่งรัน มันก็จะมารันตัวนี้ เนี่ย มันก็จะมาสั่งรันไอ้ bat file ที่เรา เนี่ย ที่เราสร้างไว้อะ อืม เนี่ย พอได้ปุ๊บ นี่มันก็จะเปิดขึ้นมาเอง auto เลย ก็สำหรับถ้าใครขุดชายก็เหมือนกันนะครับ ชายก็เข้าไปกดอย่างนี้ก็ได้ คลิกขวาที่ shortcut ที่เดสก์ท็อปของเราอะแล้วก็ Open File Location นี่ใช่ไหมชาย แล้วก็ไปสร้างไอเนี่ย สร้างไอ้ bat file เนี่ยแหละ เหมือน เหมือนที่สร้างของ Hpool เมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวผมลองอันนี้ดูก็ได้อันเนี้ย กดอ่า copy อันที่สร้างของ Hpool มาเมื่อกี้แหละ แล้วก็นี่นะ แต่ว่าเราจะเข้าไป edit เปลี่ยนตรงนี้แก้คำสั่ง เดี๋ยวผมลบให้เหลือ ห้า วิเวลาลองให้ดูมันจะได้ง่ายๆ อ่า เราลบตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ อ่า ชายพูก็คืออันนี้นะ ชาย dot exe แล้วก็ copy ตรงนี้ แล้วก็เอาไปวางไว้แทนชื่อโปรแกรม Hpool เมื่อกี้ แล้วก็กด save เสร็จแล้ว แล้วก็ทำเหมือนทำเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็กดเนี่ย คลิกขวาสร้าง shortcut แล้วเราก็เอา shortcut อะไปใส่ไว้ในไว้ในโฟลเดอร์ Startup เท่านี้ก็ได้แล้ว แล้วอ่ะเนี่ยก็ลองรันให้ดูนะ หนึ่ง ศูนย์ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ใช้บล็อกเชนขึ้นมาแล้ว วิปิดก่อนนะ ใครจะ stop ดูเลขก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าไม่มี เอ่อ คีย์ยี่สิบสี่คำ ก็ อืม น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ส่วนเรื่องที่ว่า เอ่อ เนี่ยนะ เออ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ส่วนเรื่องที่ว่า เอ่อ เวลาไฟดับ แล้วจะทำให้คอมติดเองอะ่ะ ผมทำคลิปไว้แยกไว้อีกคลิปหนึ่งแล้ว ก็เข้าไปดูได้ในช่องผมอะ่ะ น่าจะอัพ ผมจะอัพไว้ก่อน ก่อนที่จะอัพคลิปนี้เนี่ยแหละ คงหาไม่ยากหรอก ไม่เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วกันนะ คือวิธี วิธีการทำให้เครื่องคอมเวลาไฟดับ แล้วเวลาไฟมาให้เครื่องมันเปิดขึ้นมาเอง อืม แล้วให้รันโปรแกรมเองก็คือที่ทำอยู่ตอนนี้ ที่ทำในคลิปนี้ก็คือการทำให้รันโปรแกรมเอง โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ เอ่อ ต้องขออภัยด้วยที่พูดตะกุกตะกักไปหน่อยนึง เพราะว่าปกติไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้ไง เอ่อ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ติชมหรือแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ